นก
โอชิ20ครับ โออิชิหรืออิชิตันมึงดูมันมีสองอย่างเด้
อิชิตันโออิชิ โออิชิ20
เสร็จแล้วพี่น้องแซ่บนัวครัวแม่รัตน์ แต่งผ้าขาว
เสร็จแล้วค่ะ
รสชาติสุดแซ่บ ไทยละฝาหมอ
ซอวิ่งสองงานจ้าวันนี้ไม่ไกลกันจ้า ค่ะ แม่อรไทย คนทำบุญกฐินกับบ่าวนนท์500 บาทนะคะ
ครับแม่สาธุสาธุเทวบุตรเทวดาปกปักรักษาได้บุญน้ำหลายๆ
ลูกนนท์แม่ให้ลูกสาวโอนแล้ว มันว่าบัญชีไม่ถูกต้องค่ะ
แม่เพิ่นโอนได้อยู่เด้อันบัญชีธกสอันบานนปักหมุดไว้นั่นแม่นอันเพิ่นก็โอนได้เด้แม่นะครับ โอนไปทำนี่
ไปรถแห่ก่อนค่ะแล้วค่อยมาใจเกินร้อย
โอเค
น้ำเปล่าหนึ่งแล้วโค้กหนึ่งแก้วแล้วก็อันนี้สี่ใบขอช้อนด้วย แบงค์ร้อยทอน
บ่าวนนท์ทำอะไรกินคะ วันนี้แกงสายบัวค่ะ
ตักแล้วฝากไว้เดี๋ยว
แกงกะทิสายบัว
เดี๋ยวตักให้แน่
ตักเลยค่ะ
อยากกินมื้ออื่นไปบ่ จริงโอ้ยไม่ได้กินอะไรแบบนี้แบบอะไรโว้
ไหลในเด้อจ้าไหลอยู่ค่ะมือนี้ไหลสดอยู่ เจ้าภาพใจถึงจ้างด่วนด่วน ค่ะ
เดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวหนูเอาเดี๋ยวไป ทำมาลูกก่อน
เอ้เอา อันดับแรกแม่บีไปเอากระมังสีขาวครับแบ่งให้คอนวอยก่อนครับหนึ่งกระมังครับ
เป็นตาแซ่บแท้จ้าจ้า เอายัง
อันดับสองตักให้หัวหน้าสองกล่องครับเพราะหัวหน้าจะมากินข้าวที่หลังเวทีครับผู้อาแจ้งมาแล้วอายสิมากินเขา
มีไลฟ์สดบ้างน้องมีไลฟ์สดค่ะ
เดี๋ยวสิพาเราตรงเวทีพี่น้องแป๊บนึง เราต้องยังบ่ว่างแค่ปล่อยไล่ตัวแล้วก็บ่มีเวลาเผานั่ง บ่มีเวลาว่างอีหลีเด้พี่น้องเมรัดบ่อยู่เนี่ยข่อยเมื่อยเมื่อย ลาจูยังมาเราซอยนั่นซอยนี่
ไม่ต้องเรียบร้อย
บ่ขยันก็อยู่บ่ได้บ่มีเงินใส่คือเพิ่น ถ้าพาพี่น้องไปเบิ่งแมวแซ่บทั้งคุณโอน แม่กระมังสีขาวจ้า
มีซุปมะเขือ
เขียนไว้นะจ๊ะ
มาเลยค่ะ ตำบักฮง
กับ
กระมังสีขาว
อาหารวันนี้น่ารับประทานมากนี่แกงสายบัวปลาทูใส่กะทิใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ซุป
พี่นนท์ธนาคารปักบุญอะธนาคารอะไร
ธกสครับ
ธนาคารธกสค่ะ